สวัสดีครับ วันนี้ คุยกันเรื่องมือเจีย หรือมือจี้ รุ่นเก่า ไม่รู้รุ่นไหนเหมือนกัน <laughs> ผมทำผมก็ทำแบบนี้มาตลอด แต่มือเจียมันก็ มันก็มีเยอะนะครับมีหลายมีหลายแบบ มีหลายแบบมากๆผมก็ขอพูดแค่แบบแบบที่ผมใช้นะครับ อันนี้ผมเอาลูกค้าให้ผมมาเปลี่ยนเกลียว เกลียวตัวนี้มันเปลี่ยนได้นะครับเกลียวตัวเนี้ย พอเราใช้ไปสักพักเนี่ยเกลียวตัวนี้มันหวาน มันหวานมันก็ มันก็ใช้ไม่ได้เขาส่วน บางคนเขาไม่รู้เขาก็เก็บเขาซื้ออันใหม่ บางคนก็ทิ้ง อืมอันนี้ก็คือว่าผมก็ เปลี่ยนให้ได้ ค่าบริการก็คืออันละหนึ่งร้อยบาท ไม่รวมขนส่ง นี่ถ้าให้สะดวกที่สุดก็คือ เวลาท่านขัดจักรท่านก็ฝากมา ค่ารถก็อยู่ในค่าขัดจักร อย่างนั้นแหละครับหนึ่งอันหนึ่งร้อย ทีนี้มือเจียเนี่ย มันมันเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด เจียพลอยดีไม่ดี คนที่เจียอยู่ก็คงรู้นะครับนะ มันอธิบายไม่ถูก เห็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าความละเอียดของมันอยู่ในเนี้ย ถ้าใครศึกษาถ้าใครใช้ แล้วก็จะรู้ ว่ามันซับซ้อนของบางคนก็ต้องดัดแปลงกันเอง เฉพาะใครเฉพาะมัน บางคนก็ดัดแปลงอีกไปอีกอย่างบางคนก็ดัดแปลงไปอีกอย่างอันนั้นก็แล้วแต่ความพอใจแต่ละคนนะครับ แต่ผมจะบอกหลักๆไว้ว่า มือเจียเนี่ย เขาจะมีฉากของเขา และเขาก็จะมีศูนย์ของเขาด้วย หลักๆถ้าใครรู้ก็ ก็เหมือนยากแต่มันก็เป็นเส้นผมบางภูเขา อย่างผมทำมาตลอดเนี่ยผมจับอันไหนผมจะรู้เลยว่ามือเจียอันนี้จะกินข้างไหน เจียออกมา เหลี่ยมจะเป็นอย่างไร พอรู้เลยแหละครับ อืม อันนี้มันอธิบายอธิบายไม่ถูก แต่ที่ผมใช้ผมรู้ ซื้อมาใหม่ส่วนมากจะเจียไม่ดี เพราะอะไรหลักๆพูดกว้างๆคือ เพราะมันไม่ได้ฉาก อันนั้นหนึ่งอย่างและส่วนมากแล้ว ในสิบอันก็จะมีสักหนึ่งอันหรือไม่มีเลยที่ว่า เอามาแล้วเจียได้ฉากเลย ฉากคืออะไร เวลาเราตีหน้ากระดานอะ เราเราตีหน้ากระดานอะมันจะกินอยู่ข้างเดียวตลอดหมุนไปด้านไหนมันจะกินข้างเดียวตลอด อันนั้นคือเป็นที่สังเกตสังเกตได้ชัดๆเลยว่ามันกินอยู่ข้างเดียว หมุนหมุนไปด้านไหนมันก็กิน อยู่ด้านเดียวด้านเดียวถ้ากินซ้ายก็คือกินซ้ายอยู่ตลอด นั่นแหละคือไม่ได้ฉากครับ ความหมายของฉากคือหน้ากระดานแตะลงไปเขาก็จะกินเต็มเลย กินบนกินล่างอันนั้นเราเราหักได้แต่ซ้ายขวาเนี่ย เขาจะ กิน แบบ เต็มเลยดีที่สุด หรือไม่ก็นิดเดียว กินกินมาเยอะเลยส่วนส่วนที่ไม่กินเหลืออยู่นิดเดียวเราเราหมุนพลอยนิดนึงเขาก็เต็มแล้ว อันนั้นคืออันนั้นคือฉากเขาตรง พูดง่ายๆคือเก้าสิบองศาเขาได้ เนาะผมพูดได้ประมาณนี้ ไม่เชื่อลองลองสังเกตของท่านดูนะครับ อันนั้นคือฉากและจุดศูนย์กลางของเขามีหรือเปล่า มีนะครับ จุดศูนย์กลาง หรือศูนย์เล็งศูนย์เล็งเขาเรียกศูนย์เล็ง เนี่ยจุดศูนย์กลางของเขาคือจากนี้ มานี้ เขาจะมีจุดศูนย์กลาง ตรงนี้เป็นเส้นตรงมา ก้นมือจี้ที่จะถูกถูกกระจกตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เขาก็จะต้องได้ฉากกับจุดศูนย์กลาง อ่าพูดกว้างๆให้งงเฉยๆแต่ประมาณนั้น เนี่ยผม รับมา แล้วมาเปลี่ยนเกลียวผมก็เช็คให้หมดทุกอย่าง อันไหนมันเพี้ยนมากผมก็แก้ไขให้แต่ผมไม่บอกนะครับว่าผมแก้อะไร ให้ท่านไปใช้เอง แล้วก็จะรู้ เราพูดกันแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ เพราะเวลาด่วน เวลาไม่ค่อยมีพักเนี้ย สวัสดีครับ